โอ้ไม่นะ นี่ฉันกลายเป็นคนแก่ใกล้ตายแล้วเหรอเนี่ย คนแก่อย่างฉันจะตายจากโลกนี้ไปไม่มีใครเลี้ยงดูได้ยังไง ใช่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมนั้นจะไปรับเลี้ยงเด็กมาสักคนหนึ่งเพื่อที่ยามแก่ผมจะได้มีคนดูแล ใช่ไหมเด็กน้อย โอ้ my god หยุดลามโดยส่วนตัวนะครับผมไม่คิดว่าการเป็นพ่อคนนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมเว้ยยิ่งในชีวิตจริงนี่ผมมีความคิดในหัวตลอดเวลานะครับว่าผมนั้นไม่อยากมีลูกแต่บางทีเกมนี้นั้นอาจจะเปลี่ยนความคิดของผมก็ได้ Raise a Child นี่ไม่ใช่เกมเลี้ยงเด็กธรรมดานะนี่คือชีวิตจริง <laughs> Oh my god นี่อะไรเนี่ย Child Muncher ตัวแดกเด็ก What do you mean นี่มันแย่มากกว่าที่กูคิด ลูกกูต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เนี่ย เอาละเราทำการซื้อไข่ก่อนเลย ซื้อ Baby Egg ราคาห้า ดับเบิล Oh my gosh เด็กหน่อย ไหนดูหน่อย ลูกผมนั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง โอ้โอ้ โอ้ my god ผมทิ้งเขาตอนนี้เลยได้ไหมไอ้นี่ไม่ใช่ลูกกู ผมจะเรียกเขาว่าเจ้าเขียวแล้วกันนะครับเพราะว่าเขานั้นใส่กางเกงสีเขียวเว้ยชื่อว่ากรีน มาเร็วหนูกรีน มานี่เร็วเห็นตัวแดกเด็กนี่ไหมแกกำลังจะเป็นอาหารของเจ้าหมอนี่ <laughs> อ่าอ่ารอเล่นกับมาก่อนเกือบไปแล้วไปละ เอาล่ะตอนนี้ผมมีกี่ W นะ ผมมีอยู่เจ็ดนะครับไม้นี่จำเป็นว่ะเดี๋ยวแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงวะมีค่าความหิวนะครับมีค่าป่วยมีแบบเออบาดเจ็บด้วยนะ Entertainment แปดทับสิบ ตอนนี้อายุศูนย์ปีเย้ เราจะสามารถหางานทำได้ที่ไหนวะผมไม่อยากเป็นพ่อที่แบบ unemployed ว่ะไม่อยากเป็นพ่อที่ไร้ค่า Stop man stop ลูกหิวข้าวไม่กินเห็ดบอกินเห็ดไหม บอกกินเห็ดไหมโอ้โอ้พระเจ้าขอโทษขยะนี่มันคืออะไรเนี่ยผมเอาให้ลูกผมกินได้ไหมโอ้ยไม่อย่าทุบดิวะ ไม่ได้ คนจะทำความสะอาดได้จะต้องเป็นภารโรงเท่านั้น no ผมจะไปหางานทำได้จากไหนวะ สมัครงานโอ้เป็นเชฟ โอเคลูก เราจะมาเป็นเชฟกันงั้นยังไม่ต้องเสิร์ฟก็ได้เอาลูกกินเบอร์เกอร์ก่อน เรียบร้อย ฉันอิ่มแล้วอิ่มแล้วอย่างนั้นแหละฮะ เออตะกี้จู่ๆกรีนก็ตายนะครับผมไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดอะไรขึ้นเว้ยคุณผู้ชมมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นนะครับเอาละลูกคนใหม่ของ เฮ้ย นี่กางเกงฟ้าละ ชื่อบลู ต่อไปนี้นายชื่อว่าบลู เฮ้ย นี่ไงอาหารเด็กน้อย โอเค ผมพอมีเงินที่จะซื้ออาหารเด็กน้อย แล้วก็มีเงินที่จะซื้อยานะครับ ถ้าเกิดเขานั้นเลือดลดอะไรประมาณนี้ City Cleaners Need โอ้ แม่เจ้า โอเค ผมเป็นภารโรงแล้ว เยี่ยมไปเลย เอาล่ะ เราจะมาหาเงินนะครับ จากการที่เรานั้นเป็นภารโรงเนี่ยแหละ และนี่อะไรเนี่ย เปรตวัดสุทัศน์ ตัวแดกเด็กนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันฟื้นคืนชีพชิบหายแล้ว โอเค รีบทำความสะอาดก่อน ถ้าผมทำความสะอาดแล้วผมจะได้เงินไหมวะ แป๊บนึงนะ ค้นขยะก่อน ค้นขยะ ค้นขยะ กูเจอแต่อะไรวะเนี่ย เกมนี้ผมว่าเล่นยากว่ะ แล้วผมจะต้องซื้อบ้านด้วยนะ การที่ผมจะซื้อบ้านได้เนี่ย ผมอาจจะต้องมีเงินนะครับ ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ไม่เป็นไรนะลูก ใจเย็นไว้ พ่อตอนนี้เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ เอาละลองเก็บขยะดู เราจะได้กี่บาท ได้สามบาท ผมมองว่านี่น่าจะเป็นอาชีพที่ เอ่อ เล่นได้ง่ายที่สุดแล้วนะจริงๆ อืม ไล่เก็บขยะตามเมือง นี่อะไรวะเนี่ย We have a good home for them. What? เฮ้ย อะไรเนี่ย คนรับเลี้ยงเด็ก <laughs> ราคา baby หนึ่งบาท เด็กน้อยสิบบาท วัยรุ่นสามสิบห้า แล้วเอาเด็กมาขายเหรอวะ ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก <laughs> ไม่ กูว่าไอ้หมอนี่แม่งจับเด็กไปแดกแน่นอน ไม่ไม่ไม่ ผมจะไม่ยอมให้บลูกับเขาไปเด็ดขาด แก๊งรักเด็ก <laughs> ดูแก๊งรักเด็ก เห็นแล้วอย่างเพลียเลยว่ะ Jolly Houses อืม มันเป็นบ้านผมซื้อไม่ได้ มันต้องใช้กี่บาทเนี่ย ดูกูเติมแล้วนะ แล้วมึงก็เมื่อไหร่จะโตอ่ะ โอ้ โรงเรียน นี่มันโรงเรียน มีเป็นครูด้วยคุณผู้ชม เฮ้ย เด็กน้อย มาสอบเลย เฮ้ย ทำไมต้องให้กูมาทำวะ เด็กกูจะต้องทำดิวะ เด็กน้อยอายุสามขวบแล้วแม่เจ้า แต่ผมควรทำยังไงดีคุณผู้ชม ผมถึงจะแบบว่าเพิ่มค่า entertainment ให้กับเด็กน้อยของผมได้ ทำข้อสอบได้ไหม ดูดิ ความยากแปดทับสิบอย่างเงี้ย ผมไม่มีเวลามานั่งคิดหรอกนะ อืม ได้เวลาแล้วที่ผมนั้น จะซื้ออาหารให้กับเด็กน้อยของผม จัดไป ซื้อขี่นี่คืออะไร โอ้ นี่ไงกุญแจบ้านในราคาร้อยกว่าบาท โอ้พระเจ้า นี่มีพวกซีเรียล มีแบบน้ำโค้กด้วย เฮ้ย ผมซื้อลูกฟุตบอลดีกว่า เด็กผมจะได้ entertain ไง entertain ไหมลูก อืม entertain เลยอะไปเล่นดิ ไปเล่น ว้าว เป็นไง มีความสุขเลย This is cool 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 มี name tag ด้วยนะครับ นี่คือ apartment key เหรอ ทำไมมันถูกจังเลยอะ ซื้อกระดูกซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ผมซื้อ apartment key ดีกว่า ตามมาเด็กหน่อย เราจะไปที่อพาร์ตเมนต์กันนึกออกไหม เอาละ เข้าไปที่ชั้นสาม โอเค เข้ามาเลยปิดประตูบ้านด้วย ในดูในห้องเราหน่อยนะครับห้องเรามีอะไรวะ มีน้ำ แล้วก็มีทีวี มีเตียงเราสามารถ skip เวลาได้ไหม มึงยังแค่สามปีเมื่อไหร่มึงจะโตวะเมื่อไหร่มึงจะอายุยี่สิบวะกูถามหน่อยผมให้ age juice ดีกว่านะครับ ให้ไปปุ๊บเยี่ยมโตขึ้นเลย เฮ้ยเจ๋งโตขึ้นแล้ว อายุสี่ขวบ เดี๋ยว มันมีใครมายิงหน้าบ้านกูวะเออเอาล่ะคุณผู้ชมหลับตานะครับคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นเว้ยผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เรียบร้อย ผมสามารถซื้อ Rocket อาร์ พี จี ได้ โอ้พระเจ้าไหนจะมีใครมารังแก ลูกชายกูไหม ว้าวการปีนเขาโอเคผมจะพาลูกชายผมมาปีนเขาเว้ยในวันนี้แต่ว่ามันบอกระวังงูด้วยนะ อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไร เราจะพาไปปีนเขาโอ้พระเจ้า นั่นมันงูงูเหรอวะ ได้เวลายิงเอายิงไม่ได้กูไม่มีลูกกระสุนโอเคเฮ้ยทำไมลูกผมมันป่วยวะ ดูดิทำไมเขาป่วยอ่ะเอายาไปเอายาไป โอเคมาแล้วน้องบลูตามมา คราวนี้เรานั้นจะไปปีนเขากันตอนเที่ยงคืนเนี่ยแหละ ดูนั่นเห็นไหมมีงูยักษ์ด้วยเราต้องระวังตัว อืม แม่งเอ้ย ยิงเลยเออตายห่า งูตายไหมตายเลย <laughs> ผมซื้อลูกกระสุนมาประมาณกี่ลูกเองวะ ประมาณ สามสี่ ลูกนะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราปีนขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรเว้ย แต่มันน่าจะคุ้มค่าโอ้งู โอ้อ้าว จะตายนี่ไงล่ะยิงเลยนะครับบลูตาย <laughs> ไม่นะบลูบลูตายแล้วบ้าจริงๆกว่าเขาจะโตได้ขนาดนั้นกูใช้เวลานานมากเลยนะนั่นน่ะเอาล่ะแกเป็นบลูในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ แต่กางเกงมึงสีแดงโอเคป่ะแต่ว่ามึงชื่อว่าบลูเนี่ยเนี่ยเล่นซ่อนแอบ กูควรจะเล่นซ่อนแอบดีไหม เดี๋ยวแม่งบลูตายอีกมาเล่นซ่อนแอบกัน เรามีเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับในการหาเขา good luck เอ้า แล้วกูต้องเป็นคนหาเหรอ ทำไมวะ กูไม่หาแม่งได้ไหมอะ เฮ้ยแต่ไม่ต้องแล้วว่ะผมว่าผมเจอละฉันหาแกเจอแล้วไอ้เวน เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยชนะปุ๊บได้เงินเว้ย เลือดพุ่งเต็มเลย หมายความว่าไง โอ้โห gambling with your life พนันด้วยชีวิตของเรา โอ้โหดีนะที่กูหาเจอ Fusion Table เอ่อ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่แคร์นะครับ ผมจะไม่ไปปีนเขาละ ถ้าเกิดผมจะไปปีนเขาเนี่ย ผมอาจจะไม่เอาลูกผมไปเว้ย พระเจ้าลูกวันนี้พ่อมีเซอร์ไพรส์ด้วย พ่อพาลูกมายังสวนสยามทะเลกรุงเทพ ตื้อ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 โอ้ว่ายน้ำเลย ฮะ นี่อะไรวะเนี่ย What อะไรเนี่ยมันแดกเด็กกู คุณผู้ชมผมเกลียดเกมนี้นะครับบลูกูตายเป็นรอบที่สองอีกแล้ว ไอ้เวรนี่มึงมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยฮะ ยิงว่าวอีก ผมโดนแก๊งลักเด็กนะครับ หลอกแดกเด็กกูและเด็กกูตาย ลูกกูตายคุณผู้ชมสองรอบแล้วเนี่ย <laughs> เกมนี้แม่งเล่นยากว่ะ กูจะเลี้ยงเขายังไงให้มันถึงอายุยี่สิบเนี่ย อ่อนแอชิบหาย เรียบร้อยนะครับ เด็กใครไม่รู้โดนแดกไป <laughs> เกิดมาปุ๊บเด็กแม่งโดนแดกไปอีก นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูเจ้าหมอนี่ลูกของเนมานะครับ เรียบร้อยโดนแดก ถามจริง มึงจะเอาตัวรอดยังไงกูถามหน่อย อย่างที่เห็นนะครับ เออผมไม่สามารถเลี้ยงเด็กให้มันโตจนถึงอายุ ยี่สิบ ได้ เด็กที่ผมเลี้ยงนั้นตายอนาถทุกคน guys โอ้ว้าว ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะมาเลี้ยงเด็กด้วยตัวของคุณเอง ลองมาเล่นเกมนี้ดูแม่งอย่างยากเลย เวยเอ้ย